สารวิถีนะครับ พัฒนาการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านต่อไปนะครับ พันตำรวจเอกกำพลดวงสงวนนะครับผู้กำกับการ เรียนนะครับ รักษาราชการแทนในอำเภอนางรองนะครับ เรียนท่านพันเอกสมโชคจันทศรีนะครับรองท่าน เฉลิมพลภูยติเกษตรอำเภอนางรองนะครับ ผู้เข้าร่วมอบรมนะครับและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขออนุญาต เอ่ยนามเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ชุมชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาผู้ป่วยจิตเวชนะครับ ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้นะครับจากที่ทางคุณวิทยาพุ่มพวงนะครับ หัวหน้าชุดวิทยากรเนี่ยได้กล่าวถึงความโดยเฉพาะเยาวชนลูกหลานของเรา นะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับซึ่ง จากยาเสพติดการป้องกันยาเสพติดไม่ให้ แพร่กระจายไปสู่ผู้เสพรายใหม่นะครับแล้วแต่การ ป้องกันนะครับการป้องกันแล้วก็การเอาใจใส่นะครับการทุกท่านนะครับเราคงไม่ให้ท่านทำงานโดยลำพังนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ ลดปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราก็เร็วๆนี้ก็คงจะต้องเตรียมให้นางรอง
ชุดชรบนะฮะหน่วยเวรยามอย่างนี้นะก็ถือว่าเป็นที่ดีนะที่ เข้าร่วมในวันนี้นะผมจะ
ได้ประสาน เชิญครับเชิญว่าไป นะครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับผมเรียบร้อยครับ
แล้วอีกรูปหนึ่งนะครับขอเฮนะครับ ท่านบุรีหนทางทิ้งเนื้อและกายเล่าเบียไม่มี ประเทศไทยรวมน้ำใจเป็นพลังแผ่นดินรวมน้ำใจเป็นพลังแผ่นดิน ปีมาอีปีปีเสียงปรบมือนะกับตัวเองครับ สุดยอดครับที่นี่ทำดีครับทิ้งเนื้อและกายเล่าเบียไม่มี แต่มันจึงมี ได้อยู่ที่นี่เท่านี้ก็สู่แผ่นดิน ที่นี้ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทยเกิดมาเป็นคนดีแก่คนยิ่งใหญ่ที่นี่คือประเทศไทยที่นี่คือ
การบำบัด แบบ ชุมชนนะครับซึ่งถ้าชุมชนเนี่ยสามารถที่จะใช้มาตรการ CBTX หรือ การบำบัดโดยชุมชนเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยนะฮะ จะเป็นการ เรียกว่าบำบัดรักษาผู้ป่วยในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยอย่างยั่งยืนนะฮะแล้วก็จะไม่มีการ ไม่มีการไปสร้างเครือข่ายยาเสพติดจากภายนอกเข้ามาในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่ในชุมชนเนี่ยดูแลโดยเฉพาะบุตรหลานเนี่ยนะฮะให้ เขา อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและถ้าเกิดว่าเขาติดยาเสพติดแล้วก็พยายามใช้ความเมตตาและความรักเนี่ย พยายามที่จะแก้ไขเขาควบคุมเขาไม่ให้ไปใช้ยาเสพติดนะครับตรงนี้จะเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดครับซึ่งตรงนี้นะฮะปปส.เราก็มีสนับสนุนทั้งเรื่อง วิชานะความรู้นะฮะแล้วก็เรื่องงบประมาณนะฮะที่จะมาสนับสนุน ในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน แล้วในเรื่องของชุดชรบที่จะมา ตรวจตาหมู่บ้านชุมชนในการเดินเวรยามอะไรต่างๆเนี่ยนะอุปกรณ์ต่างๆนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะ ขอสนับสนุนไปที่ปปส.ภาค 3 ได้อันนี้เป็นภารกิจของ ทางสำนักงานปปส.ภาค 3 กระทรวงยุติธรรม ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนครับ การแจ้งเบาะแสยาเสพติดนะฮะหมายเลขที่เป็นฮอตไลน์ก็คือ 1386 นะฮะซึ่งตรงนี้ ถ้าสามารถใช้หมายเลขนี้ให้มีศักยภาพสูงสุดเนี่ย ชาวบ้านนะฮะหรือ คนในชุมชนเนี่ย จะต้องแจ้งเบาะแสไปนะฮะ โดยเฉพาะ ผู้ค้านะฮะในชุมชนถือว่าเป็นตัวการที่นำยาเสพติดจากภายนอกชุมชนเข้ามาในชุมชนเนี่ยต้องจัดการอย่างเด็ดขาดนะฮะแล้วต้องจัดการแบบเร่งด่วนนะฮะและโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนถ้าเป็นผู้ค้าแจ้งไปที่ 1386 นะครับ ผมจะจัดการให้ทุกคดีนะครับ